สวัสดีอีกเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ เขื่อนลมเย็นหรือเรือนลมเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ในดินแดนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้แวะเวียนมาทานข้าวพร้อมนะครับ ทานกาแฟนะครับ ตามแบบฉบับของคนนักเดินทางนะครับ คนชอบเที่ยว เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะจุดตรงนี้ก็ได้นำมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ นำสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับ สวยงามของเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ในดินแดนของอุตรดิตถ์แห่งนี้ ถือว่าเป็นของแปลกใหม่ที่น่าดูชมเลยเลยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะได้นำมาเสนออีกต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ เขื่อนลมเย็นหรือเรือนลมเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ในดินแดนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้แวะเวียนมาทานข้าวพร้อมนะครับ ทานกาแฟนะครับ ตามแบบฉบับของคนนักเดินทางนะครับ คนชอบเที่ยว เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะจุดตรงนี้ก็ได้นำมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ นำสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับ สวยงามของเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ในดินแดนของอุตรดิตถ์แห่งนี้ ถือว่าเป็นของแปลกใหม่ที่น่าดูชมเลยเลยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะได้นำมาเสนออีกต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ เขื่อนลมเย็นหรือเรือนลมเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ในดินแดนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้แวะเวียนมาทานข้าวพร้อมนะครับ ทานกาแฟนะครับ ตามแบบฉบับของคนนักเดินทางนะครับ คนชอบเที่ยว เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะจุดตรงนี้ก็ได้นำมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ นำสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับ สวยงามของเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ในดินแดนของอุตรดิตถ์แห่งนี้ ถือว่าเป็นของแปลกใหม่ที่น่าดูชมเลยเลยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะได้นำมาเสนออีกต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ เขื่อนลมเย็นหรือเรือนลมเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ในดินแดนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้แวะเวียนมาทานข้าวพร้อมนะครับ ทานกาแฟนะครับ ตามแบบฉบับของคนนักเดินทางนะครับ คนชอบเที่ยว เห็นสิ่ง